เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ผมรายการ GFT กับผมทีมกราฟคนเดิมแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับรายการ GFT นะครับตอนนี้ที่บ้านวุ่นมากเลยนะครับ ผมก็มาอยู่กับ เซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ของมินิเกมนั่นเองนะผมเป็น เซิร์ฟเวอร์ Hypixel นั่นเองนะเป็นสำหรับ ID แท้แล้ววันนี้ผมก็ พบกับผมกับรายการ GFT กับผมทีมกราฟคนเดิมนะตัวเดิมเช่นเคยนะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเฮ้ย ตอนนี้ผมเล่นอยู่นะก็อย่าพึ่งเลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันจบแล้วอุ้ยกด E แล้วจะไปดูชมหน่อยไม่ได้หรือ ว่ามันขึ้นยังวะ อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผม ต้องรอสักครู่หนึ่งนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นด้วยนะผม โอเค งั้นผมจะเปิดจอเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็จอดับอยู่ โอเคมาอีกแล้ว Arcade Game นะผมเป็นการอัปเดตใหม่ ที่ผมได้ไปพบเจอมาในรวยทีมนั่นเองนะผม และวันนี้ผมก็ จะมาเล่นเซิร์ฟ Hypixel แล้วก็ผมก็ได้ จะบอกว่าทำการอัปเดตเจ้าเซิร์ฟตัวนี้แล้วนะเป็นเซิร์ฟนี้ก็ มี มินิเกมใหม่นั่นคือ Arcade Game นะผมกำลังจะรออยู่นะ Farm Hunt นะ Farm House นะผมก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรแป๊บนึงนะ โอ้ตอนนี้ภาพ lag เปล่าครับช่วยบอกด้วยนะเดี๋ยวผมขอ ต้องรอเวลาดูนะ ว่าผม ขี้เกียจดูหุ้ย งงว่ะ ต่อไป ก่อนที่จะมาดูการอัปเดตนะต้องมาเล่นมินิเกมกันก่อนนะ นี่แหละเพนบอล เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนกด ต้องกด ซื้อเดี๋ยวผม กดซื้อของก่อนนะตอนนี้มี 2,000 แล้วนะ ผมจะซื้อไอ้เจ้านี่นะเก็บซื้ออยู่นั่นเองนะผม แป๊บนึงนะ TNT Lane อันนี้อะไรวะ Super Strong Arm Riding ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ ตอนนี้ก็ เหมือน live stream จะรู้สึกห่วยแตกไม่รู้ lag เหรอ มีคนแจ้งมาว่า lag ครับผม lag งั้นถ้าทนดูได้ทนดูได้ไหม คือผมอยากว่าทนดูได้ไหมเดี๋ยวขอพิมพ์ไปก่อนพอดีว่า มันก็ไม่ได้ตรงด้วยนะ มันไม่ได้ตรงด้วย โอเคนะ คนทีมงานเรานั่นเองนะไม่ต้องเกรงใจ ไม่ <laughs> ต้องเกรงใจมันนะ <coughs> ไม่เคยขึ้นไปถึงตรงนั้นเลยนะ น่าจะเป็นไม่มีอะไรมากหรอกกูว่างั้นนะ ผมมาเล่น ได้มั้งโอเค ผมมาเล่นห้องที่มันแบบมีคนอยู่ดีกว่านะ อยู่ไหนวะ ไม่มีนะ เดี๋ยวนะ อันเบบี้แลนด์เริ่มผุดขึ้นมาแล้วนะผมอุ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดทีมเลยนะ มีบล็อกให้เราให้ด้วยนะ เป็น orange อยู่แล้ว ทีมกราฟคุ้งไหวไหม ไหวครับ ไหวไหวไหว มาขอมันมาพูดเลยเรื่องที่ไม่ดีกลางคลิป ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยว ขอไปติดตามก่อน เพราะว่า live stream ผม lag มาก ช่วงนี้ เพราะว่าถ้าไม่ดูผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง Live stream now เล็กแหละ แค่มินิเกมอันนี้เดี๋ยวผมก็ไปติดตามการอัปเดตเลยนะ ขอไปติดตามก่อน เพราะว่า live stream ผม lag มาก ช่วงนี้ มีคนขอ ไอ้เจ้าเล่น TNT Run หน่อยนะ อยากเล่นนักใช่ไหม เดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อน คือผมชอบเล่นมากเลยด่านนี้ ตอนนี้ไมค์ก็ไม่ได้ใส่แบบธรรมดานะผมใส่แบบอย่างเท่เลยนะ เฮ้ย เหมือนเราจะฝีมือเราจะตกไปด้วยน่ะ เชี่ยเน็ตไม่ค่อยดี เห็นแล้วสงครามแบบ ไอ้ เน็ตกูไม่ดีอ่ะ ผมว่าผมเหมาะกับซุ่มมากกว่าเพราะเน็ตผมไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวนะบวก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 มันบวกมันโอ้ยทำไมเราคิวไม่ได้เลยอ้าวคิวได้เหรออุ้ย แต่ก่อนเน็ตผมดีไงแล้วมันง่ายกว่านี้อีก เฮ้ยยังไม่ได้ unlock นี่หว่า เอ้าหายไปไหนวะ แป๊บนึงนะ นี่แหละ เอ้าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง จำได้ว่ามันต้องมี2นะอ๋อมีแต่3นี่ ผมจะได้ซื้อกระสุนหน่อย เอ้าเน็ตไม่ค่อยดีเลย แค่ live stream ก็ lag จะตายอยู่แล้วในนี้ ไม่ใช่แค่ lag หรอก ไม่ใช่กระตุกครับ แต่ lag เน็ตครับ lag เน็ตครับเน็ตกูกากครับไม่ใช่หรอกมันคือมันไม่เสถียรแล้วอะแต่ก่อนนี่มันเสถียรหนักเลยนะ ทำไมตอนนี้คิวไม่ได้เลยวะเหมือนกากกว่าเดิมอีก โอ้โหแต่ก่อนนี้แม่ง ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ผมรีบวิ่งหนีก่อนดีกว่ามาผมเห็นแล้วตัวหนึ่งเสร็จตูไม่ใช่เสร็จพวกเรา ชาวสยามไปเลยไปเลย คนนี้เคยเจออยู่ ตอนสมัยชาติปางก่อน ชาติที่แล้ว เอ้ยเฮียแม่งมีอีกเหรอ แต่ผมจะเอาเป็น อันไหนอ่ะ need for kill 5 อัน ช่างเหอะ เล็กอย่าพูด ไม่ดังเลย เฮ้ย แล้วเหมือนจะมีแล้วนะพวกนั่งโง่นะ พวกเง่านั่นเองนะอุ้ยไปด่าคนอื่นเง่านั่นไงเวรกรรมตอนทันเลยนะ เวรตะไลเอ้ย เดี๋ยวจบ live stream ต้องรีบไปซื้อบัตรทูแล้วผมอยากได้ว่ะอยากได้ว่ะได้ มีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างมึงจะเปิดหาเซียน เปิดไปอาเซียนหรือไงไอ้ควาย เด็กดอกเอ้ย อะไรวะคิวได้แล้วอ๋อมันพร้อมกันเลย มาผมลองใช้ของใหม่ดูมั่งดีกว่า เอ้าจีจีละ กูเกมต่อนะ จีจีครับทีมกราฟทีมกราฟทีมกราฟโอ้ยทีมกราฟโอ้ โอเคนะแล้วก็ตามคำขอเลยนะคือเจ้า TNT Run TNT Run TNT Run สงสัยไม่มีคนดูแล้วเนอะงั้นจบเลยดีกว่าก็ขอจบ การ live stream เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับงั้นเดี๋ยวผมตัดตัว นี้ก่อนนะ